มิสเตอร์คริสเตียนโอลอฟสันกรรมการผู้จัดการศูนย์การค้า Megabangna และบีนายักดัตตาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Prudential ประกันชีวิตประเทศไทยจำกัด เป็นประธานในงานแถลงข่าว Megabangna and Prudential International Half Marathon 2015 รายการวิ่ง
You to talk about this vision of this project.
ฮาล์ฟมาราธอน
And then also it's fantastic going to be running, and I hope to see as many as possible on the starting line.
นานาชาติการ กุศลที่จัดขึ้น เป็นครั้งแรก โดย รายการนี้จะมีขึ้นในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ศูนย์การค้าเมกาบางนาใช้เส้นทางการวิ่งเส้นหลักบนถนนบางนาตราด
ใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น International Prudential International Half Marathon Debut
ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายบัตรทั้งหมดมอบให้กองทุนสมิติเวชเพื่อชีวิตใหม่ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กด้อยโอกาสให้สามารถกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง โดยวิธีการปลูกถ่ายไขกระดูก แบ่งออกเป็นวิ่งฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร วิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร และเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 5 กิโลเมตร ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ที่ www.megabangna.com หรือโทร 02-105-1867 ถึง 30 กันยายนนี้